สวัสดีครับ มาดูครับวันนี้เรามาโผล่กันที่ไหนครับ นี่ครับสวนอินทผลัมครับ การผจญภัย การเดินทางไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับ นี่ฮะ อินทผลัม วันนี้ก็คือมาถอนหญ้าครับ นี่ฮะมาถอนหญ้าป่าอินทผลัมครับ โหสุดยอด ดูครับ ป่าอินทผลัม สวนใหญ่ครับ ประมาณ 10 ไร่น่าจะได้ครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ ตลอดทั้งปีครับ เปิดน้ำ ลูกดกพันเนปจูนนะครับ เนปจูน วันนี้เรามา ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ฮะ นี่ฮะ ลามะลีลาครับ มันมาหาคนหรือเปล่าอะไรเฮ้ยไม่ใส่หน้ากากวะ
กันแมลง
กันแมลงครับ กันแมลงหน้ากากอนามัยครับ ดูเถอะ โอ้โห
โบ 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 โบขี่แล้ว โบ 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 เออ นั่นแหละ
ขึ้นฉี่ได้ ขึ้นฉี่ได้ มันมาเที่ยวครับ บ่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  เขากันแมลงครับ กันแมงวันกันอะไรตอมมันเขาเอาหน้ากากมาใส่ มันมองกล้องดู คล้ายๆกับมันจะบอกอะไรสักอย่าง บอกหวยหรือเปล่า <laughs> เนี่ย พันเนปจูน โอ้โห ลูกดกดีครับ
โบโบ โบมา
มีทุกต้นนะครับ
ลาครับผมลา โบ โบ มาทำอะไรโบโบ
ถอนหญ้า
มาดูป่าผาลานอีกแล้ววันนี้
สูงท่วมหัว ยังมีจากปีที่แล้วด้วย ปีที่แล้วไง
เอาน้ำไหน
ติดอยู่ เก็บ
โบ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 มานี่
แห้งแล้วครับ
มานี่มาหากินอะไรวะ
น้ำหยด มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห อาวุธ ใหญ่มากเลยครับอาวุธครับ
ซื้อโทรศัพท์เจ้าบาทน่ะ ซื้อโทรศัพท์มาเจ้าบาท รุ่นเนี่ย โอ้โหดิ
ขึ้นนั่งได้นะครับ ไม่ใช่ม้านะครับลาครับ โอ้โหเหมือนมดเอ็กซ์ซูเปอร์วันเลย นนไปหากินหญ้านนไป ไปหากินหญ้าไป ไปหากินหญ้าไปแล้วไป
มาหาคนเฉยเมื่อกี้นี่หนี
ไป ไปหากินหญ้าไป ไป หัว
มันไม่มีคนเล่นด้วยนะ
ไม่มีคนเล่นด้วยโอ้โห นับแล้วเกือบเกือบนะครับเกือบ20 พวงนะ
เป็นไรอ่ะ
พันเนปจูน พันพื้นเมืองที่
แป๊บๆก็จะ7 เดือนแล้วนี่เราเมื่อทำวาเนาะมกราคมกุมภามีนาเมษา พฤษภา
เขาไม่ได้นับตั้งแต่พฤศจิกา ที่มา
เรามาทำวาได้
ไม่ที่เราทำสัญญามาทำ
ไม่ได้ดูเหรอ
วันที่2พฤศจิกาที่เราไม่ได้
ไม่พูดถึงเรามานี่ไงเราไม่นับหรอกนั่นน่ะเพราะเราไม่ได้มาอยู่นี่เนาะ เอ๊ะตรงตาสัญญา
เดี๋ยวจะพาไปดูไข่ครับ พอดีน้องก็เห็นไข่ มาแล้วครับ ยินดีต้อนรับน้อง ผู้สมัคร แรงงานนะครับแรงงานไทยนะครับภายใต้ TAC นะครับ น้องๆยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เขาก็จะปลูกนี่ครับเป็นหอม ไอ้เขาเอิ้นหอมนึง หอมบัว เขาปลูกไว้ เฮ้ยบินไปแล้ว นี่อะไร อือหือ มีไข่ ไข่กี่ฟองไข่3 ฟอง เนี่ยไข่3 ฟอง อยู่ข้างใน รังเล็กๆเองครับ เขาก็เลยไม่เอาออกนะฮะ มีหมดทุกสาขาอาชีพครับมีสวนส้มสวน ส้มโอ มีผลไม้มีแอปเปิลครับแล้วแต่ภาค แอปเปิลก็จะอยู่ภาคเหนืออัปเปอร์เช็คพวกนี้จะอยู่ภาคเหนือ ครับคลิปนี้ ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ